Envato. Envato. Envato.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบสขอ Talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk เกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่งานเสวนารู้สู้ pod และกิจกรรมรณรงค์รักปอดไร้ pod ปลอดภัยด้วยสุขบัญญัติครับ บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนั้นนะพบกันได้ในรายการเลยครับ ครับเราจะมาสัมภาษณ์ตัวแทนเด็กและเยาวชนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผลการสำรวจเรื่องการสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับของเยาวชนว่าเห็นผลอย่างนี้แล้ว เราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรบ้างครับ พบกันได้ในรายการเลยครับ
เพราะว่าในปัจจุบันนะคะก็มีผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้าที่แบบว่าเป็นตัวเล็กน่ารักเป็นตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถให้น้องตัวเล็กๆเนี่ยเข้าง่ายมากกว่า
มีความรู้สึกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยได้มีการใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นจำนวนที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็แพร่ระบาดไปถึงประถมศึกษาด้วย
ในสถานศึกษานะครับมีข่าวออกมามากมายครับว่าพบเด็กป .1 นะครับพกบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปในโรงเรียน ปรากฏว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นนะครับนำมาจากพ่อแม่ทำให้เกิดผลกระทบมากมายครับในประเทศไทย อย่างเช่น มีการแพร่หลาย แล้วก็มีการค้าขายในบริเวณสถานศึกษาเพิ่มมากขึ้นนะครับ
พวกผมก็จะจัดกิจกรรมในวันสำคัญ เช่น วันงดสูบบุหรี่โลก เช่น จัดกิจกรรมให้น้องๆ ตอบคำถามและให้ความรู้เกี่ยวกับบุหรี่เป็นมวลบุหรี่ไฟฟ้า และมีการเดินรณรงค์ในชุมชนในเขตของโรงเรียนด้วยครับผม
และหนูจะนำเอาความรู้ไปประชาสัมพันธ์ในโรงเรียนและในสถานที่ต่างๆที่เกิดการระบาดขึ้นค่ะ
แนวทางที่เราจะเริ่มต้นที่เราจะลดบุหรี่ธรรมดาแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับอาจจะเริ่มที่ตัวเราครับนึกถึงตัวเราแล้วก็คิดถึงสุขภาพของคนรอบข้างครับเพียงแค่นี้เราก็จะสามารถ ช่วยทั้งตัวเองแล้วก็ช่วยให้ผู้อื่นเนี่ยห่างไกลจากบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าได้ครับ
เด็กและเยาวชนนะครับนั่นเป็นพลังที่สำคัญนะครับในการบอกต่อในการประชาสัมพันธ์นะครับ โทษและภัยของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ หยุดเลี่ยงการสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ มาร่วมใจกันนะครับในการรักปอดไร้ pod ปลอดภัยด้วยสุขบัญญัติครับ สำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีพร้อมทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ครับกับรายการสบสขอ Talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ
Envato. Envato. Envato.